สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ โอ้ยกว่าจะทำแต่ละสูตรนี่มันยากเย็นแสนเข็ญ กว่าจะ นำขึ้นโพสต์กว่าจะประมวลผลนะ สูตรดีๆยาวๆครับ แล้วมามีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์อัดเสียงดังข้างเดียวบางคนบ่นนะ ได้ยินอยู่ข้างเดียวฟังไม่รู้เรื่องเลย แล้วพอทำแบบนี้อีก บางคนบอกว่าภาพไม่ชัดอีกโอ้ยจะตายเลยอาจารย์ และอาจารย์ก็ไม่สบายอยู่ เสียวันนะไม่ไหวกำลังใจก็หมด แรงหมดไม่มีจะเดินเลยกับข้าวก็กิน ไม่ได้ลำบาก โอ้ยฮึดสู้แต่ละ วิดีโอได้นี่ สุดยอด วันนี้มาให้ดูแต้มครับ สำหรับคนที่ขี้บ่นขอบคุณด้วยครับที่บ่นมาให้อาจารย์ได้รู้ และอาจารย์ก็จะไม่ทำวิดีโอ ที่ท่านบ่น ให้ได้เห็นอีกเลยอาจารย์จะทำโพสต์ในห้อง VIP หมด นะครับ ก็เป็นการไม่ ทำให้ท่านได้ทรมาน โอ้ย แบ่งปันแค่พอประมาณครับคนที่ตามได้ก็เอา คนที่ดูไม่ได้ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแหละครับความพยายามน้อยเหลือเกินบางคน และปากดีอีกอาจารย์พยายามที่จะไม่เก็บ นี่ตอนนี้ให้ดูโอ้ แต้มครับแต้ม เนี่ย ที่เห็นเป็น10ตัว บางครั้งเนี่ยก็เป็นการประมวลผล จากคอมพิวเตอร์นะ พอจะนึกออกแต่ละอย่างในชีวิต สมองเบลอไปหมดแล้วครับอาจารย์แย่เลย ทำนั่นทำนี่ทุกอย่างเหมือนโดนแกล้งหมดคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือทุกอย่างไม่เอื้ออำนวยเลยนอกจาก ความพยายามของอาจารย์เองนะ ที่ทุกอย่างประสบความสำเร็จที่ได้เห็นอยู่ ถ้าท้อไปกับพวกนี้ด้วยหมดกันเลยทุกคนไม่ได้ดูเลยนะ อย่างงวดที่หนึ่งนะแต้มนะครับแต้มนี่ ทำเป็นตารางให้ดูจะได้ดูง่ายๆนะงวดที่หนึ่งก็เด่น5แต้มออก05นะ นี่เป็นแต้มล่างครับ ที่เลื่อนให้ดูนี่เพราะอยากให้ดูความใหญ่ความยาวของมันนะจะได้มันถึงใจ บางคนสั้นๆนี่ไม่ชอบเพราะว่า สติสั้น สถิติสั้นแล้วมันจะลุ้นน้อยกว่าแต่ตัวยาวๆใหญ่ๆขนเยอะนี่ นะ แต่ละทีนี่สะใจเสียววาบ งวดที่11ครับ95ครับเน้น4แต้มออก95นะเห็นไหมครับ และสูตรที่ท่านเห็นเดินดี100-200งวดตอนแรกทำเป็นเมินเยาะเย้ยนะ เห็นพอเข้าปุ๊บมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันอย่าจะล่าใจนะเป็นปลา ฮุบเหยื่อนะตายครับ ระวังตายอย่างเขียดเลยนะ ฟังที่อาจารย์พูดด้วยยาวแต่ยิง ไปหยองเก่ง อาจารย์เตือนด้วยความหวังดีเพราะเอาของมาให้แล้วเนี่ยจะต้องดูด้วยว่ามันเน่าไหมมันใกล้หมดอายุหรือยัง ไม่เหมือนบางช่องปล่อยให้ท่าน ฮุบเข้าไปเต็มเหนียวตายหาบางที แดกเข้าไปแล้วโชคดีมันมาต่อก็โอเคนะแต่ของอาจารย์ไม่นะ จะเตือนว่ามันใช้ได้ไม่ได้ บางทีก็เตือนผิดเหมือนกันนะ งวดที่33ครับแต้มล่าง2แต้มออก57นะ57นี่มันออกบ่อยเลขซ้ำๆเนี่ย3883นี่เนาะ เอ๊ะทำไมมันออกอย่างนี้เนาะ หวยชาติชั่วก็หวยเมืองไทยแหละครับเนี่ยออกหนีคนเล่นนะ คนเล่นก็ต้องบ้าด้วยนะอย่าเป็นคนสติดี อย่าเป็นคน มองโลกในแง่ดีครับ มองพลิกแพลงมันบ้างเพราะแต่ละตัวนี่ มันตลบตะแลงสิ้นดี มาถึงตัวเลขนะครับ จิตใจมันโหดร้าย มันไม่ออกตามใจผู้ซื้ออย่าง เราหรอกนะ มันไปออกตามใจเจ้ามือนู่น คนที่70กับ0แต้มออก55นี่อาจารย์ทำพวกนี้จนสติสตังนี่ ต้องใช้ ประสบการณ์อย่างสูงที่จะควบคุมมันนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพังหมดทุกอย่างนะ ยิ่งมาโดนสื่อไอ้พวกนี้ไอ้พวกอุปกรณ์บันทึกพวกนี้โทรศัพท์นี่ก็แย่หัวเว่ยเนี่ย อาจารย์จะเรียกหัวเว่ยแล้วเนี่ยไอ้คอควายนะ ร้อนแทบระเบิด แล้วก็นี่คอมตัวนี้ก็เพิ่งเอามาใหม่เนี่ย 20,000 นี่ซื้อไปนะครับ ปรากฏว่าปรับแต่งยังไม่ได้มัน ปิดกั้น หน้าจอไอ้เรื่องลำโพงดังข้างเดียวด้วยนะเวลาพูดไปเนี่ย ไม่เต็มที่ทำให้บางคนรำคาญอีกบ่นเข้ามาอาจารย์ดูคอมเมนต์ โอ้โหแทบจะโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยบางทีคอมเมนต์มา แต่ละนี่นะทำให้ไม่มีกำลังใจจะไปต่อเลยบางครั้ง ต้องปิดแล้วก็มาทำ ต่ออ่านไม่ไหว บางทีก็จะเลือกอ่านแต่เพราะคนที่หวังดีจริงๆอาจารย์สังเกตดูรู้นะ นี่ไหนนี่อันนี้งวดร้อย โอ้เนี่ย เดี๋ยวขยายเต็มอีกหน่อยนึง แค่นี้พอนะ เดี๋ยว โอ้ยนั่งนานๆร้อน เต็มจอ ครับดูดีๆเล่นหวยนะ ทำไมมันไม่มาเต็มบรรทัดแล้วไอ้นี่นะ วันที่100 กว่าแล้วครับ แต่ตรงนี้อาจารย์จะมาให้ดูครับ นี่เนี่ยเพี้ยนไปหมดเนี่ยโอ้ ยังดูไม่จบครับเดี๋ยวดูให้จบก่อน คนรอนี่ก็รอนะรอจะดูอย่างเดียว แต่ระหว่างทางขนส่งมา คณะผู้จัดทำนี่แย่ ทั้งหมดมัน200 งวดนะครับดูไปให้หมดเลย จะได้เห็น ว่าไม่ได้ตัดต่อนะประมวลผลออกมาจริงๆนะ บางคนความคิดดีมากหาว่าไปตัดต่อ ก็อาจจะคิดว่าตัวเขาเองทำไม่ได้ คนอื่นก็เลยจะต้องทำไม่ได้ ไปหมดนะ คิดใหม่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความมานะพยายาม ยิ่งพวกตัวเลข เกี่ยวกับพวกนี้นะ นี่อาจารย์ก็จะให้มันสูงขึ้น เนี่ย ขาตั้งก็ไม่พอทีนะ ครับงวดที่199ครับ1กับ9แต้มนี่จอสั่นอีกแล้วนะเดี๋ยวโดนบ่นอีกนะ เพราะว่ามือจับไว้ งวดที่203กับ2แต้มครับออก30งวดที่201งวดที่แล้วนะครับแม่มันคนดูถูก มึงจะบ้าเหรอทำ200งวดได้ จริงนะครับบ้าจริงๆอาจารย์บ้าบ้าอยากให้ทุกคน ถูกหวยโชคดีงวดที่เด่น2กับ0แต้มครับ คืองวดวันที่1 มีนา1 มีนาเอ้ยไม่ได้65ครับ นี่คือแต้มล่างครับ เมื่อกี้ที่ย้อนรอยให้ดูนะ บอกกันแค่นี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับนี่อาจารย์เอามาให้ดูแล้ว วันนี้ชนที่2แต้มนะ วันที่แล้วก็2แต้มออก57วันนี้ก็2แต้มแต่อาจารย์ไอ้เผื่อ0แต้มไปบ้าง หรือถ้าของไกลตรงกับ4แต้ม8แต้ม พูดเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวพวกปากแมวมาแซวอีกเดี๋ยวจะโดนบล็อกบาปกรรมอาจารย์ตอนนี้บล็อกไปเยอะมากเลย เป็นการสอนคนไปในตัวนะครับว่าก่อนที่จะพูดอะไรนี่ก็ต้องคิดให้ดีนะ ว่าจะทำให้ ลมปากออกไปปะทะคนอื่นนี่ ฟังแล้วมันฟังได้หลายอย่างมันทำให้เสียทำให้ดีหรือยังไงเนี่ย ถ้าชอบ2แต้มก็มีตรงที่2แต้มมีดังนี้ครับ0220 3993 4884 5775 66 2 11นะแล้วก็0แต้มนี่00 91 19 55 64 46 73 37 82 28นะครับ ถ้าคิดว่าเยอะก็ ดูแต้มนะอาจารย์โพสแต้มไปแล้วใช่ไหม ช่วยตัวเองมั่งครับดูว่าที่โพสไปดับแต้มอันไหนบ้างนะ คงไม่ยากเลยนะอาจารย์โพสไปให้ดูเยอะตั้งแต่แรกแล้วบางคนบ่นตั้งแต่เริ่ม ฉายหนังเลยนะตัวอย่างให้ดู ชีวิตนี้ยังมีแต่บ่นครับขอให้เปลี่ยนเป็นชีวิตนี้มีแต่ความ มานะ อดทน ต่อสู้ดิ้นรน นี่แต้มล่าง1 มีนาคมนะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดี ดู ตามภาษานะแบบนี้นะ เพราะบันทึกไปหมดทุกอย่างแล้วมีแต่แย่ลงทำให้เสียเวลานี่ที่จริง แต้มนี้โพสเสร็จไปตั้งแต่ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วนะ พยายามดู โปรแกรมต่างๆมาเพื่อจะให้ดูชัดทั้งเสียงทั้งภาพนะแต่โอเคทำไม่ได้ ยิ่งทำยิ่งแย่นะ และเสียเวลา พลาดท่า เวลามันจี้ตูดเข้ามาโปรแกรมโพสไม่ทันเลยบางสูตรนี่ โพสไม่ทันนะครับโชคดีทุกคนนะครับทุกภาคทั่วไทยทั่วโลกครับ